เราขึ้นไปทำเองอะไรอะไรต่างๆก็ต้องขอตอนนี้เครื่องยนต์ติดนะครับบอดี้ตัวหลักๆใช้ได้ นะ ก็ โอเคไป การไล่ส่วนประกอบของรถไม่ใช่ง่ายนะครับ ใส่บอดี้เครื่องยนต์อะไรต่างๆ เปลี่ยนอะไรแล้วใส่ชิ้นส่วนต่างๆของเขาเนี่ยไม่ใช่ง่าย ยากเลยล่ะเอาจริงๆคือยากเลยล่ะ คนที่ไม่มีประสบการณ์อะไรต่างๆนี่โอ้โหผมว่าเป็นงานเข้าเลย เหมือนผมเนี่ยมันเปลี่ยนชิ้นส่วนแบบผมเปลี่ยนหม้อเบ็ดเงี้ยอ่าทำได้นะเฉพาะชิ้นเฉพาะส่วนแต่ หลายๆอย่างไม่ใช่ง่ายๆของง่ายๆเลยน็อต น็อตเก่าผมเบอร์นี้ เออ <coughs> ผมไม่รู้นะว่าน็อตไอ้ใส่ล้อเนี่ยมีหลายเบอร์ล้อเล็กล้อใหญ่ นะครับ เนี่ยคือของเก่าที่ติดรถไม่ใช่ติดรถของติดรถใหญ่กว่านี้อันนี้ของที่ผมซื้อมาแต่งครั้งที่แล้วที่ใช้มา โอ้ยหลายปี ชุดนี้อย่างน้อยสามสี่ปีนะที่ใช้อยู่ มันก็เป็นหัวเกลียวกันแต่ว่าเกลียวนอกเนี่ยตัวนี้ไซส์มันเล็ก ลงไปอีกทำไมถึงไซส์ไซส์เล็กลงไปอีก <laughs> เหตุผล <coughs> ล้อเดิม <coughs> ที่ผมใช้อยู่ เป็นล้อมาตรฐานเนี่ย ใช้น็อตเบอร์ใหญ่ได้ แม็กเสีย นะครับแม็กเสียมัน อะไรอะมัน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 ดุ้งใช่ไหมเขาเรียกมันดุ้ง แล้วมีมันแตกแล้วก็ยางแตกหมด ผมไปหาล้อ ล้อใหม่มาเองอ่ะง่ายล้อใหม่มาเองผมไม่ได้ล้อมือสองแล้วไปเจอล้อที่ชอบย่อตัวนี้ นี่เลย ล้อดีนะครับของ Cosmic นะ บายกิกิ น็อตที่ใส่อะสีน้ำเงินมันใส่ไม่ได้เพราะว่า รูน็อตนี่เขาทำเล็กกว่า เนี่ยวันนี้ต้องไปซื้อน็อตลูกใหม่มาเปลี่ยน เออมันต้องใช้นะมันต้องใช้เป็นอะไรที่เราไม่รู้บางทีแค่นั้นเอง หัวมันจะเล็กกว่าอีกบล็อกมันเล็กกว่าอีกผม ต้องหาไว้ตอนนี้เลยซื้อมาครบทุกตัว ตอนนี้คือสีอะไรก็เอาก่อนแต่ซื้อมาครบทุกตัวเพื่อมาเปลี่ยน เปลี่ยนใช้ ให้เหมือนกันอะเพราะว่าเวลาแก้น็อต เราแก้สับเปลี่ยนกันได้ คนใช้รถนานๆแบบรถผมมันสิบกว่าปีก็จะมีเรื่องของเนี่ยเนี่ย ปั๊มคลัตช์ปั๊มคลัตช์ของเดิมที่ผมเคยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใช่ไหมร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วถ่ายน้ำมันเครื่อง สุดท้ายพอจอดไว้นาน ตะกรันมันตก สี่เดือนห้าเดือนใช่ไหมตะกรันตกไปปั๊บ มันตัน มันแข็งใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนชุดใหม่นี่ต้องเปลี่ยนชุดใหม่ แล้วก็เจอตัวของเครื่องยนต์นะแบบช่างเขาบอกปลั๊กเก้นของตัว ซีลน้ำมันรั่วก็ต้องแก้อีก นะครับเราไล่ระบบแอร์อะไรต่างๆนะฮะ เวลาเครื่องยนต์จอดทิ้งไว้นานๆไม่ได้ใช้งาน พอมาตัดใช้และเครื่องปกติมันก็จะมีข้อดีข้อเสียบางทีซีลอะไรต่างๆนะครับเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆต้องซ่อมกันไปใกล้แล้วครับใกล้เสร็จ เดี๋ยวก็ต้องทยอยซ่อม ถามว่าอีกเยอะไหมสำหรับตัวรถไม่ไม่ได้ไม่ได้เยอะมากครับจะมีตัวของ ที่ของทำเองอ่ะอีกเยอะ ในช่วงนี้หน้าฝนไปเดี๋ยวซีลเก็บโน่นนี่นั่นผมก็พยายามจะนะฮะ รีบทำให้เสร็จ จะได้ทำงานตัวอื่นเพราะยังมีอีกเยอะ <laughs> ต้องแก้ ตัวยางเองอาจจะตัวของยาง ต้องเปลี่ยนถ้ายางเสื่อม <coughs> เดี๋ยวก็ดูกันครับรอดูพรุ่งนี้อีกนะครับเรื่อยๆกำลังทำครับผม จอดมันนานๆมันก็จะมีปัญหาเพราะรถผมทำการชนมาใช่ไหม รู้สึกว่าพี่ช่างบอกว่าซีลโมเร่โมเร่ตัวล่าง น้ำมันซึม แกก็ต้องแก้ออกใหม่เพื่อจะทำซีลโมเร่ตัวล่างตอนนี้คือรถเหลือเปลี่ยนคลัตช์ เปลี่ยน แล้วก็ไปเติมน้ำยาเอ หลักๆนะครับคือตัดเครื่องติดแล้วแล้วก็เปลี่ยนคลัตช์คลัตช์ปั๊มคลัตช์บนตัน เปลี่ยนปั๊มคลัตช์บนเสร็จก็ไปเติมน้ำยาเอพอติดเครื่องปุ๊บจะเห็น รถจอดห้าหกเดือนเกิดการชนมาก่อนหน้านั้นพอใส่แรงดันใส่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรใหม่มาปั๊บก็ก็เห็นที่โมเล่มีน้ำมันซึมซึมออกมาหยดนะครับ ช่างก็ทำการรื้อเพื่อจะซีลโมเล่นะครับ ก็นะ เกือบเสร็จเกือบเสร็จ <laughs> ยากครับเลยออกมา ระหว่างที่รอรอ ผมเลยออกมาขี่รถเล่น สวนป่าสวยครับ แนวแนว กองข้ามกับโรงเรียนซอยนี้เป็นซอย โรงเรียนอะไรอะโรงเรียนของโคกรอย ที่เป็นโรงเรียนใหม่กำลังปิดปรับปรุงกองข้ามปากทางเข้า โรงเรียนวัดไกรมาสถิตมันมีซอยเข้ามา ล่มลื่นครับผมชอบ พอขับเข้ามาโอ้โหท่านวันนี้คือมีเมฆกวนครึ้มๆหน่อยถึงอากาศสว่างสว่างคลองคลองด้านข้างมีคลองอยู่คลองนึง ผมว่ามันตั้งตกปลานี่ฟิลฟิลเนี่ยนะเป็นมีคนอื่นดูอาจจะไม่มี ไม่รู้สิผมสายชื่นชมแล้วนำภาพมาให้ดู ผมไม่ดอกไม้ออกดอกอ่ะผมแอบ ไม่ใช่แอบดิ นึกที่จะแวะไม่ได้ คนมองผ่านก็จะมองผ่านไงแต่เราอะชอบนะฮะนี่ ดอกพวกนี้ผมยังไม่เห็นดอกมัน แต่ดอกข้างบนนี่ เห็นไหมหลายอย่างออกดอก หน้าที่เขาเอาดอกไม้นี่ แมว ถึงจะเป็นข้างทางโอ้โหสวยครับ อากาศวันนี้ครึ้มๆนิดนึงฟิลครับ มันไม่ได้ออกเป็นทุ่งใหญ่แล้วบานสะพรั่งแบบสุดๆแต่ฟิลที่ได้ ผมถามว่าไม่มีใครสัมผัสได้หรอก บรรยากาศการซึมซับมันไม่เหมือนกันบางทีเรา ชิลที่จะทำ ผมชอบ เนี่ยขี่เจ้าเพื่อนยากมายิ่งชอบใหญ่เลย จอดแล้วก็ล่มลื่นนะฮะ อากาศมีฝนครึ้มๆส่วนฝนตกผมก็ใส่เสื้อฝนนี่ผมจะขับยาวๆไปเรื่อยๆ มันเป็นทางสายในที่ขี่ผ่านสวนผ่านอะไรเข้าไปแล้วไปออกบึงน้ำแล้วไปออกทะลุออกหมู่บ้าน แล้วไปที่ร้านซ่อมรถได้อะนะครับร้านซ่อมรถก็คือเข้าได้หลายทางอะแต่เข้ามาเนี่ยเป็นสวนป่าที่เขาปลูก เป็นของทางเนี่ยถ้าเป็นบึงนี่ก็ติดทางหลวงก็ติดสวนป่าที่เขามีทางให้วิ่ง เจออย่างนี้ก็ บางทีไม่รู้หรอกมันคือ ต้นอะไร แต่ผมไม่ชอบความสวยงามของเขา นำมาฝากกันแล้วกัน ผมไม่รู้จักอ่ะผมแค่นำภาพมาฝาก นะ เห็นว่ากันนะครับ เป็นอะไรที่เรารู้สึก feel good ทางโล่งๆดีครับ อ๋อนี่ทางเข้าหมู่บ้านตรงนี้ครับมีบางเข้าหมู่บ้านเข้าสวนเขานั่นแหละ แวะไปดูนิดนึง อืม น้ำแรงน่าดูนะฮะ เป็นฝายทดน้ำ ไม่มีความรู้เรื่องการหาปงหาปลาอะไรเนี่ยเขาก็เปิดประตูน้ำบาน ก็ต้องมีปลาเลยนะครับ ฝายทดน้ำครับ อืมช่วงนี้ฝนตกเยอะน้ำก็จะมีเยอะหน่อย ก็ถ่ายกันเรื่อยๆนะครับโอเคตอนนี้เจ้าเพื่อนยากผมใกล้แล้วใกล้เสร็จทันทันแล้วครับ สวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> หลังจากเราคอยมานานก็นะฮะตอนนี้วันนี้น่าจะเรียบร้อย นะครับ ก็เก็บงาน นะรถพี่เขาเยอะนะเขาเอาจอดไว้ข้างนอกหลายคันครับร้านนี้ทำสีทำอะไรเพียบเลย นะครับรถก็มาแงะทำสีอะไรต่างๆเยอะหลายรุ่นหลายแบบนี่คันนี้เพิ่งทำสีเสร็จ สีแดง เงากริบอยู่นะฮะเพิ่งพ่นกำลังพ่นหน้ากลับมากลับมาเหมือนเดิมแล้ว <laughs> ที่พังยุบไป เปลี่ยนใหม่มาแล้ว นะฮะ แบบเจ้าของรถนะเวลาผมว่าใครที่เป็นเจ้าของรถเวลารถคุณพังมันหมดสภาพอะ แล้วกลับมาเหมือนเดิมอะคุณจะรู้สึกดีใจ คุณนึกว่ามันวิ่งไม่ได้มันแล้วมันพังมันพังยับอะมันพังยับนะ ตอนมาเข้าอู่ ตอนที่ชนเนี่ยเหมือนกับจะร้องแหละ <laughs> เพราะมันพังยับเลย พอทำเสร็จนะครับพอทำเสร็จขึ้นมานะครับเปลี่ยนทุกอย่าง ให้เครื่องมันกลับมาวิ่งได้เรารู้สึกโอเค happy มากๆฝากระโปรง ก็เดี๋ยวด้านหลังผมไปจัดการทำของผมผมให้พี่เขาเก็บงาน ตัวหลักๆตัวด้านหน้าตัวของเครื่องง่ายๆคืองานนี้เก็บตัวที่เสียหาย ของตัวเครื่องยนต์หลักด้านหน้า รถเนี่ยมีปัญหาตัวตัวพังหลักก็คือ ชัดซีล่าง กระแทกลงเข้าไปยุบ โซนของ ด้านหน้าเครื่องทั้งหมด พังหมด oil cooler แอร์ หม้อน้ำพัดลม นะพังหมด ต้องถอดรื้อทุกอย่างออกหมด ระบบแอร์อะไรต่างๆถอดรื้อหมดถอดรื้อหมด แล้วทำจัตตีด้านล่างเสร็จ ต้องประกอบทุกอย่างกลับเข้าเหมือนเดิมอีก ของผมยางทั้งหมดสี่เส้นของเดิม แม็กสี่เส้น มันมันสะดุ้งไปเสีย <coughs> สองเส้น นะสะดุ้งไปสองเส้น เลขสองเส้น คือแตกอะยางแตกสามเส้นลวดอะ เหลือเหลือดีอยู่เส้นหนึ่ง นะครับสามเส้นคือแตกไปเลย ตัวนั้นไม่ไม่มีปัญหาละไม่ไปเคลียร์ละ เอาของที่มีอยู่แล้วก็ไปซื้อแม็กมือสองตัวใหม่มา เหมือนกับตัวเนี้ย น็อตต้องซื้อใหม่มาผมคิดว่าน็อตใช้กันได้หมดไงเราคิดแบบชาวบ้านชาวบ้านนะ ผมไปได้แม็กไปได้แม็กดีมา ชอบไปได้เด็กมีมาชอบ นะชอบลายชอบ อะไรของเขาอะ โดยไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมชอบไงผมเลยซื้อมา <laughs> แล้วน็อตอะฮะผมคิดว่าน็อตเก่าใช้ได้ เนี่ยเพิ่งซื้อน็อตใหม่มาให้พี่ก็เปลี่ยนเพราะว่ามันน็อตเก่ามันใช้ไม่ได้หัวมันใหญ่กว่ามันใส่บล็อกไม่ได้นี่เลยได้น็อตชุดชุดนี้มาก็ผ่าน ชอบครับผมชอบล้อที่ขับขับมา
ต้น
มันยังมีปัญหาเรื่องของยางนะยางผมเป็นยางเก่าแล้วก็ศูนย์ยังยังไม่ได้สภาพดี นะครับศูนย์ยังไม่ได้สภาพดี อ่า แล้วก็ยางต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยมันเลยมีผลต่อศูนย์ของล้อหน้า ศูนย์ล้อหน้าเดี๋ยวผมต้องหาวิธีว่าจะต้องทำยังไงเพราะศูนย์มัน มันส่ายอะฮะเดี๋ยวต้อง ไปเปลี่ยนยางใหม่เพราะยางชุดนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แม็กนะครับเดี๋ยวไปลองตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรใหม่สักทีก่อน body ของรถด้านหน้าตอนนี้ก็ สมบูรณ์นะครับทุกอย่างเปลี่ยนตัวที่จำเป็นเปลี่ยนใหม่หมด ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกอะไรต่างๆเปลี่ยนใหม่หมดแล้ว นะครับของทำให้ใหม่
ชักช่วยนะสี่ช่วยนะ
ทุกอย่างตัวเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับเพิ่งเอาออกมายังไม่มีปัญหาอะไรนะตัวเครื่องยนต์หลักๆที่ใช้อยู่ตอนนี้ตัวเครื่องยนต์ช่างก็ ให้คำแนะนำมาแล้วว่าถ้าเกิดว่ามันมีจุดไหนหยดเพราะว่ารถผมจอดอยู่ประมาณสัก ห้าเดือนกว่าเกือบหกเดือน และเพิ่งสตาร์ทครั้งแรกตัวไหนที่มีน้ำมันหยดหรือว่าน้ำหยดอะไรต้องเช็คนะครับตอนนี้คือประกอบกับแล้วก็ตัวที่เสียเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้ผมหมด แบตเตอรี่ยังเป็นตัวเดิมนะครับตัวที่เปลี่ยนหลักๆก็จะมีอะไรบ้างอ่ะมีหม้อน้ำนะครับชุดหม้อน้ำชุดอ่า oil cooler นะครับชุด oil cooler ชุดแอร์ นะแล้วก็พวกกระจังข้างหน้าเนี่ยคือ ทั้งชุดเลยพวกนี้ทำใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดทั้งหมด นะครับไฟนี่ก็รู้สึกจะดวงนี้นะครับเปลี่ยนใหม่ตัวชุดนี้ยังเป็นชุดเดิมที่ยังไม่เสียหาย กระจังชุดนี้เปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุด กระจังหน้าพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดทั้งชุดนะครับ รถกลับมาใช้งานได้ตัวเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ ไม่มีปัญหา นะครับเนี่ยยังมีตัว เล็กๆน้อยๆพวกนี้คือไม่ทำนะครับเพราะผมที่คุยกับทำกับพี่เขาก็คือจัดการโครงด้านหน้าที่มันเสียหาย เครื่องยนต์ติดขึ้นมาแล้วก็ทำงานเดินทางได้ มีส่วนที่วันนี้เริ่มขับมาก็เรื่องของตั้งศูนย์ถ่วงล้อเดี๋ยวผมต้องไปเช็ค อีกทีหนึ่ง ล้อ แม็กจะใส่ชุดเดิมของผมกลับ หรือ เดี๋ยวผมรอยางกับล้อแม็กว่าจะเอายังไง นะครับเดี๋ยวต้องจัดการเรื่องส่วนศูนย์ศูนย์หน้าก่อน ล้อหลังผมใช้ตัวในตัวนี้แหละก็มีปัญหา โอเควันนี้เดี๋ยวจะมาจัดการเรื่องตัวนี้ นี่ ครับจัดการเคลียร์ตัวเก่าออก แล้วจัดการตัวใหม่ ซีลเพื่อไม่ให้รั่ว ของเดิมก็มันทำเองไง นึกภาพออกไหมของใหม่ก็ต้องทำเองเดี๋ยวจัดการนะครับเพราะตัวของ ข้อต่อระหว่าง ตัวเคล็บกับตัว กระบะหลัง เราใช้งานจริงๆเราจะรู้ว่าตัวของข้อต่อเนี่ย สำคัญ ทำไงก็ได้สำหรับผมนะรถผมเก่ากระบะเก่าผมก็ปะผุไปเรื่อย ให้ ไม่รั่ว นะครับแต่ถ้าใครจะทำให้มันสวยงามก็ต้องไปหาแนวทางของตัวเองนะครับผม ของผมเป็นแนวทางของผมของผมของเก่าเนี่ยเคยทำแบบ พัดลมดูดตัวนั้นเจาะหลังคาโน่นนี่นั่นก็ไปแล้วก็ตอนนี้ ผมจะทำพัดลมดูดอากาศเดี๋ยวผมเจาะใหม่ นะผมเจาะหลังคาผมใหม่อีกแหละนะครับที่เตรียมไว้หลายๆอย่างแต่ตอนนี้เอาตัวของการ จัดการปัญหาการรั่วซึมก่อน ของเดิมเนี่ยหีบเพลงมันพังไปแล้ว ให้ดูนะครับ ข้อต่อระหว่างตัวเคปตัวนี้ ถ้าติดยางตัวเดิมคือหีบเพลงผมไม่ใช่หีบเพลงนะ เรียกกันภาษาไทยๆคือ ผมว่ามันติดไม่อยู่ ผมไม่รู้วิธีการติดหีบเพลงอ่ะถ้าซื้อหีบเพลงมาผมไม่ไม่ ไม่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 โอเคอ่ะกับหีบเพลงที่จะติดนะครับเพราะเราไม่ได้ช่างตัวนะ ผมก็ทำแบบตามสไตล์ของผมทำยังไงก็ได้ตอนนี้รถอยู่ในระหว่างการซ่อมแซมไอ้ บอดี้ทั้งหมดที่ทำทำอ่ะ แก้ไขให้มันดีขึ้น ทำอย่างไรให้ก็ได้ไม่ให้น้ำรั่วเข้าไปด้านใน ยาก ตอนนี้ผมเลยใช้วิธีการ ผมใช้ท่อ ท่อแอร์ท่อหุ้มแอร์ เป็นการทำแบบส่วนตัวนะแล้วก็ซีลด้วยซิลิโคน ความเห็นของผมคือผมใช้มาครั้งที่แล้วอะผมว่าโอเคเพราะว่าน้ำไหลออกมาแล้วก็ไม่ซึมเข้าข้างใน ขอยังไงก็ได้ไม่ซึมเข้าข้างในเรื่องความสวยงามนี่ผมไม่ได้ซีเรียสแล้ว รถมันเก่า แต่สำหรับรถใหม่ๆไม่แนะนำหรอกครับเมื่อมายังไงมันก็ไม่สวย นะครับ น้ำมันรั่วซึมเข้าไปได้ ท่อตรงนี้ถ้าไม่ปิดเนี่ยนี่ผมปิดซิลิโคนนะท่อตรงนี้น้ำมันซึมเข้าช่องนี้แล้วมันไหลเข้าไปในรถ <laughs> ทางช่องนี้ผมต้องปิดให้หมด เพื่อทำยังไงก็ได้ไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไป ถ้าน้ำไม่เข้าในรถคือโอเคถ้าน้ำเข้าในรถนี่ไม่โอเคแหละมันเข้าจากข้างบนเวลาฝนตกได้เขาเรียกอะไรล่ะครับ ถอดกระจกไปแล้วผมไม่ต้องการให้น้ำเข้า แล้วตัวนี้กับตัวของโซนหน้าเนี่ยมันขยับเขยื้อนได้ท่าน มันโยกโยกตลอดผมเลยใส่ ตัวของท่อแอร์ นะครับเข้าไปแทน นะ เป็นการทำส่วนบุคคลนะ คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้น้ำซึมเข้าไปข้างใน ปัญหาใหญ่ของพวกนี้คือน้ำถ้าน้ำซึมเข้าคือจบ มันถือว่ารั่วไงท่าน เลยทำไงก็ได้อย่าให้น้ำซึมเข้าด้านใน ก็ต้องหาตัว ตัวที่มันยืดหยุ่น ตัวนี้ยืดหยุ่นดี เวลาโยกปั๊บมันจะยืดหยุ่นได้ แล้วตัวที่ซีล ที่ซีลให้มัน มันอยู่ได้ดีๆก็คือ ซิลิโคน นั่น สองด้านนี้ด้านนี้มีความห่างรู้สึกว่าตัวของเก๋ง ด้านโน้นกระแทก น่าจะมีเรื่องของการกระแทกแหละผมว่านะ นี่แหละผมต้องทำแล้วผมต้องซีลเดี๋ยวซีลปิดให้หมด ปิดรูเสร็จปุ๊บซีลซิลิโคนทับ เอาแบบ เต็มที่อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยแล้วก็เก็บตัวนี้เอาแบบเต็มที่เพื่อให้ น้ำไม่ซึมเข้า คุณภาพค่อนข้างจะเป็นกรดนะผมว่ามัน มัน มันเหนียวกว่าถ้าพูดตามจริง นะครับมันเหนียวกว่า ต้องให้เขาปิดให้มิดนะถ้าไม่มิด น้ำเข้าอีกก็แหละ แล้วก็ ตัวหลักๆเรียบร้อยนะครับตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร ผมมีปัญหาแต่เฉพาะคือต้องไปตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่นะครับเปลี่ยนยางใหม่เพราะยางนี้เป็นยางเก่านะครับแล้วก็ เปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรก็ว่าอีกทีหนึ่งว่าให้มันวิ่งนิ่งหน่อยสำหรับล้อหน้าล้อหลังไม่มีปัญหา มาถึงปุ๊บก็ตัวที่ผมต้องทำ อีกเยอะครับข้างใน แต่วันหนึ่งต้องทำตอนช่วงกลางวันกลางคืนไม่ไหว ตอนนี้ก็จัดการตามที่ผมบอก ชุดแรกทำไงก็ได้แม่น้ำรั่วลงในตัวรถ ตัวกระโปรงด้านบนผมถอดทิ้งแล้วนะตัวนี้ไม่ใช้ละใช้ระบบใหม่ อืม ตัวนี้ ใครเห็นของเก่าผมก็ทำนะ ผุผะไปตามเรื่องนะฮะ ที่ทำเป็นตัวเก็บลมเข้าอ่ะ ตอนนี้ไม่เอาแล้วมัน ไม่ผ่าน คุยจริงๆคือไม่ผ่าน เราก็เก็บกันเรื่อยๆตอนนี้ เมื่อกี้ที่เห็นแล้วก็คือผมต้องซีลนะครับผมใช้สีดำ กับ ซิลิโคนที่เป็นซิลิโคนแบบกรดนะครับค่อนข้างจะเหนียว เหนียวหนึบนะครับเป็นกาวอุตสาหกรรมตัวนี้ นะครับ นะเป็นมีรสกรดอะซิลิโคนซีรีนที่เป็นกรดอะ ถ้าผมลองตัวอื่นมาแล้วมันเอาไม่อยู่มันต้องเป็นตัวนี้ถึงจะเอาอยู่ แล้วก็ปิด ใส่นั้นแล้วก็ซีลปิด งานมันอาจจะไม่เนี้ยบเป๊ะเพราะว่าเราลูบไม่ได้เสมอแต่ขอให้ อาจจะมีการซ้ำรอบสองอีกแล้วแต่ เก็บให้ ยังไงก็ได้ <laughs> ให้สนิท สีสันไม่สวยไม่เป็นไรครับผมใช้สีดำ เดี๋ยวผมค่อยเก็บสีน้ำเงิน เก็บเก็บให้มันกลืนกลืนตาแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวของหลังคาเดิม นะใช้ดักรูเก็บ ตัวที่เป็นของใหม่ ใหม่เอี่ยมก็ใหม่เอี่ยมไปนะครับส่วนที่เสียซ่อมใหม่เอี่ยมขัดสี <laughs> ส่วนที่เป็นสีสกปรกก็ไม่ไปซีเรียส เก็บยังไงก็ได้เก็บซีลปิดตัวนี้เหนียว แล้วก็ทำให้ หลังคา ไม่รั่ว ข้อสำคัญต้องไม่รั่ว นะครับ เนี่ยผมกำลังเช็คดูแล้วก็เก็บให้เรียบร้อย ข้อสำคัญต้องไม่รั่วถ้าฝน ลงมามันต้องยืดหยุ่นซิลิโคนตอนนี้มันอยู่กับตัวของนั้นเลยทำให้ยืดหยุ่นพอยืดหยุ่นปุ๊บน้ำก็ไม่รั่ว ถ้าไม่รั่ว ไหลลงออกข้างนอกจบ ยังไงก็เข้าข้างในไม่ได้อย่าเข้าข้างในถ้าเข้าข้างในได้คือจบ เราจบ <laughs> ที่คนเข้าข้างในทำอะไรแล้วท่าน ไอ้น้ำซึมเข้าไปได้ยังไงก็ผมเอาการใช้งานขอซีลให้น้ำเข้าข้างในไม่ได้ จบปัญหาผมก็ทำต่อไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ ซีลตัวนี้เสร็จก็จะเก็บไปเรื่อยๆรื้อเก็บรื้อเก็บวันนี้ เท่านี้ก่อน พรุ่งนี้ค่อยรื้อกันอีกทีเก็บกันอีกทีไปส่วนๆ จบวันนี้เอาเท่านี้นะครับเก็บตัวดันไป